สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 7 มิถุนายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ คำอธิษฐานจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 15 พระเยซูกำลังสอนให้เราทำตามหรือตอนที่ 7 สรุปเรื่องราวสั้นๆที่เราผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ได้บังเกิดใหม่เป็นคริสเตียนแล้วควรรับรู้คือ แต่เดิมนั้น พระเจ้าให้อิสราเอลซึ่งเป็นตัวแทนของมวลมนุษยชาติถือรักษาบทบัญญัติไว้ แต่อิสราเอลไม่สามารถทำได้ พวกเขาไม่ซื่อตรง เพราะมีวิญญาณบาป และมีใจกบฏไม่เชื่อฟัง ละเมิดบทบัญญัติตลอด พระเจ้าจึงส่งพระบุตรมาเป็นตัวกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เพื่อให้มนุษย์ได้กลับคืนดีกับพระเจ้า และพระองค์ได้ให้วิญญาณใหม่และใจใหม่ ใจที่เชื่อฟัง และจารึกบทบัญญัติใหม่ไว้ในใจนั้น ให้พวกเขาที่เข้ามาเชื่อและไว้วางใจในพระบุตรนั้น บัญญัติอันเดิมเป็นบทบัญญัติสมัยโมเสส จารึกไว้บนแผ่นหินให้ถือรักษาเอาไว้ ธรรมชาติใจเดิม บาปมักกบฏไม่เชื่อฟัง บัญญัติอันใหม่คือพระเจ้าทรงจารึกบทบัญญัติของพระองค์ไว้ในใจของมนุษย์ที่ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ธรรมชาติใจใหม่ ดีพร้อม เชื่อฟัง พระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ข้อที่ 10 ถึง 11 ได้บอกว่า พระเจ้าให้คำสัญญาและสาบานว่า นี่คือพันธสัญญาใหม่ที่เราจะทำกับพงศ์พันธุ์อิสราเอล มวลมนุษย์ หลังจากสมัยนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เราจะใส่บทบัญญัติของเราในจิตใจของพวกเขา จารึกบนหัวใจของพวกเขา เราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา ผู้คนจะไม่สอนพี่น้องของตนอีกต่อไปว่า จงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพวกเขาทุกคนจะรู้จักเราภายในวิญญาณของเขา ตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดไปจนถึงผู้ใหญ่ที่สุด ท่านรู้หรือไม่ว่า และแล้วพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าก็มากระทำให้คำสัญญานี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เกือบจะ 2,000 ปีแล้ว โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่ 3 และพระเจ้าก็เริ่มต้นบทบัญญัติใหม่ในพันธสัญญาใหม่กับมวลมนุษย์ ในพระธรรม 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 23 ได้บอกว่า และนี่เป็นพระบัญญัติใหม่ บัญญัติเดียวของพระองค์ คือว่าให้เราทั้งหลายวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และให้เรารักซึ่งกันและกันตามที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ในใจแก่เรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 พระเยซูคริสต์ตรัสว่า เราให้บัญญัติใหม่เพียงบัญญัติเดียวไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เราได้รักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น เมื่อเราบังเกิดใหม่ พระเยซูได้แบ่งปันชีวิตนิรันดร์ ซึ่งมีลักษณะเป็นความรักที่เหมือนพระเจ้าให้เรา แล้วเราจึงแบ่งปันความรักที่เหมือนพระเจ้านี้ให้แก่คนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติจากวิญญาณใหม่และใจใหม่ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะนี่แหละเป็นความรักต่อพระองค์ คือที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติใหม่ของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระ ท่านไม่รู้หรือว่าความรักแท้ที่เหมือนพระเจ้าเป็นลักษณะธรรมชาติที่อยู่ในวิญญาณในใจเราอยู่แล้วเมื่อเราบังเกิดใหม่ เราแค่ฝึกฝนยอมปล่อยให้ธรรมชาติของความรักนี้ฉายแสงออกมาเป็นความประพฤติเท่านั้นเอง แบ่งปันออกไปให้ผู้อื่นเหมือนกับที่พระเยซูได้แบ่งปันให้กับเราแล้ว เมื่อเราบังเกิดใหม่ วิญญาณและจิตใจเป็นความรักเหมือนพระเจ้าแล้ว เราจึงแบ่งปันความรักข้างในนี้โดยธรรมชาติที่มาจากภายในให้กับคนอื่นๆได้ ความรักเป็นลักษณะธรรมชาติของวิญญาณและจิตใจของเราที่เกิดใหม่ เราแค่รับรู้ความจริงนี้และฝึกฝนตามธรรมชาติของความรักที่เหมือนพระเจ้านี้ ฉายแสงออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งไม่เป็นภาระเลย เพราะมันเป็นไปตามธรรมชาติที่เราเป็นอยู่ เหมือนเป็นปลาก็ว่ายน้ำตามธรรมชาติ เป็นนกก็บินตามธรรมชาติ เป็นงูก็เลื้อยตามธรรมชาติ เป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่ก็รักตามธรรมชาติ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ